โอเคครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์นะครับวันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยนะครับในเรื่องของแพ็ครายวันนะครับว่าแพ็ครายวันเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับสำหรับมือใหม่ที่อ่ะเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับเราก็ อ่ะเดี๋ยวพี่มาอธิบายให้ครับว่าตั้งแต่ยอดน้อยสุดจนถึงนะครับยอดที่สูงที่สุดเลยนะครับสำหรับรายวันเนี่ยอ่ะ มันดียังไงนะครับแล้วก็มันช่วยอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยพี่ขอเกริ่นก่อนเนาะว่ามันช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายครับอ่ะช่วยในเรื่องของพลังช่วยในเรื่องของวัสดุที่เราขาดหายไปอะไรประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอ่าที่แพ็ค ศูนย์จุดห้าเก้า กันเลยเนาะเพื่อความไม่เสียเวลาครับวันนี้พี่อาจจะติดธุระนะครับอาจจะมีเวลาทำให้พวกเรา น้อยหน่อยนะครับอาจจะต้องแบบรีบนะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของแพ็ค ศูนย์จุดห้า นะครับอ่ามันทำอะไรได้เนาะอ่าแพ็ค ศูนย์จุดห้า นะครับเราจะได้เหรียญมา หนึ่งหมื่น ครับอ่าม่วงสองนะแล้วก็กล่องเนี้ยสำคัญมากๆครับ อ่าสำคัญตรงไหนนะครับ เราสามารถได้น้ำยา อี เอ็กซ์ พี มานะครับหนึ่งขวดนะครับแล้วก็การ์ดเพิ่มปาฏิหาริย์เนี่ย หนึ่งใบนะครับการ์ดเพิ่มตรงเนี้ยสำคัญมากครับช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายของเราด้วยนะครับในส่วนของการ์ดปาฏิหาริย์เนี่ย อ่า พร้อมกับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เหรียญ เอ็ม ยู เนี่ยเยอะขึ้นครับ ในการย่อยของนะเราจะได้เหรียญตัวเนี้ยอ่าแบบแบบ แบบว่าอ่าไม่ผูกมัดดีกว่านะทุกคนนะ เหรียญที่ไม่ผูกมัดเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้อ่าเข้าใจนะ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับแต่พี่พาไปดูฟังก์ชันไอตัวเจ้าโบนัสแล้วก็ความสะดวกสบายก่อนดีกว่านะครับว่า เออจริงๆแล้วอ่ะมันช่วยแบบไหนกันบ้างนะครับแล้วก็มันอยู่ณจุดไหนเนาะ อ่าตรงนี้ก็สามารถกดได้ที่ฟังก์ชันนะครับอ่าประสิทธิภาพได้เลยเนาะตรงนี้ก็คือน้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะครับที่ของพี่หมดณปัจจุบันนะครับต้องเติมนะครับทุกวันเนาะที่จะต้องเอาขวดน้ำยา อี เอ็กซ์ พี เนาะ อืม แล้วก็ในส่วนของการเก็บของรวดเร็วพวกเนี้ยมันก็สำคัญมากครับ อ่าพวกนี้ก็คือฟังก์ชันสะดวกสบายเนาะท่านไหนที่แบบอยากเปิดอยากอะไรอันนี้ก็คือแบบ เวลาของตกปุ๊บอะมันจะเก็บของทั้งหมดที่รอบตัวเรามาหาเราเลยเว้ยอะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องไปเดินเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่อ่าคอย support เราอยู่นะครับเป็นฟังก์ชันอ่าเพิ่มเติมมาเนาะ อืม ในส่วนถัดมานะครับเพิ่มอัตราระเบิดเนี่ยก็คือณจุดเนี้ยคือมันเป็น rate drop ของนะ อ่าการอัพสมาชิกต่างๆนะครับอันนี้คือเป็นฟังก์ชันช่วยเหลือเนาะอ่าอันนี้ก็คือ เป็นนอกเหนือจากรายวันเล็กน้อยนะครับอ่าแต่ว่าความสำคัญเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับในในส่วนของการอัตราการ rate drop ของอ่ะ ถ้าเรานะครับ rate drop ต่ำๆเนี่ยแปลว่าเราจะได้ของดีๆครับน้อยนะอ่ามันเป็นโอกาสที่เราตีมอนแล้วของแดงจะตกอะไรประมาณเนี้ยครับอ่า นะพอเข้าใจกันนะก็คือ rate drop ของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สามสิบเปอร์นะครับของพี่เนาะแต่ว่าถ้าอัพไปต่อนี่ก็จะเพิ่มทีละห้าเปอร์อะไรประมาณนั้นแหละแต่ละอ่าขั้นไปนะครับ และตอนเนี้ยสิ่งที่อ่าสังเกตได้เลยนะครับว่า พี่เนี่ยอ่า เลือดนะครับอ่าโลนะครับอ่า คือคือจะเป็นขวดมานาหมดเนาะถ้าเลือดหมดเนี่ยก็คือ ก็ไม่มีเลือดที่จะซื้ออัตโนมัติถูกไหมเราจะต้องซื้อเอาไว้ในเป้ไว้ในคลังถูกไหมครับ แล้วก็ในส่วนของมานาเนี่ยบางคนก็ซื้อเอาไว้ในคลังถูกไหมแต่ว่าถ้าเราเปิดอ่าตรงเนี้ยฟังก์ชันที่คอยช่วยเหลือเราตรงเนี้ยครับ อ่ามันจะคอยนะครับซื้อของอัตโนมัติให้เราด้วยนะอ่าร้านค้าเพชรครับ อ่าการ์ดสิทธิพิเศษสามสิบวันตรงเนี้ยมันคอยช่วยเหลือเราด้วยนะครับก็คือจะซื้อของอัตโนมัติให้เราเลยนะครับอ่าฟังก์ชันเก็บของนะครับก็เก็บให้เราเลยแล้วก็มีร้านค้ามีคลังติดตัวด้วยอะไรประมาณเนี้ย ค่อนข้างสะดวกนะ แต่ว่าต้องแลกมากับ งบประมาณที่ค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างสูงแล้วกันนะครับประมาณสี่ร้อยเพชร สามร้อยแปดสิบละ ก็ถือว่าในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยวพี่ตอนเนี้ยคือจริงๆแล้วมันไม่ต้องซื้อแบบสามสิบวันก็ได้นะแต่ว่าคนไหนที่แบบ เฮ้ยอยากอยากใช้ก่อนอ่ะอยากใช้แบบว่า ไม่แพงได้ปะอะไรประมาณเนี้ยใช้เหรียญแดงซื้อก็ได้นะแต่ว่ามันอยู่ได้แค่ไม่กี่วันนะ อืม มันก็จะเป็นแพ็คตัวเนี้ยครับอยู่ที่อ่า สามวันนะครับตกวันละหมื่นเหรียญนะครับอ่าถ้าว่าต้องการความสะดวกสบาย อยากบอทแบบว่าชิวๆอะไรประมาณเนี้ยครับแนะนำเอาเพชรซื้อดีกว่า สามร้อยแปดสิบเพชรมันอยู่ได้สามสิบวันค่อนข้างคุ้มกว่านะ ตกวันละประมาณสิบกว่าเพชรอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วก็เวลาน้ำยาหมดนะครับเอ่อมานาหมดมันก็เติมเองอะไรประมาณเนี้ยเลือดหมดมานาหมดมันเติมอัตโนมัติครับเก็บของมีคลังติดตัวค่อนข้างสะดวกนะ ไปเดี๋ยวพี่ขอซื้อก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวพี่ขอซื้อใส่ไปเลยแล้วกันมันจะได้ซื้อของแบบออโต้อัตโนมัตินะครับ กดใช้ครับเราดูเนาะ น้ำยามานานะเดี๋ยวมันจะซื้อเองทุกอย่างนะถ้าเรากดใช้ อ่ะ แล้วมันไปไหนล่ะ ผมสะดวกสบายอันนี้ก็คือพี่ไปต้องนะครับไปเติมเหรียญปาฏิหาริย์ก่อนนะครับจึงจะสามารถนะครับใส่ อ่ะตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าถ้าพี่กดตรงนี้คือเราจะไม่ผูกมัดของที่มีอยู่เนาะหมายความว่าโอกาสที่ผูกมัดนะครับมันจะน้อยลงอะไรประมาณนี้ อ่ะอันนี้คือมีร้านค้าติดตัวแล้วนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ครับซื้อยาอัตโนมัตินะครับจิ้มไปเลยแล้วมันจะซื้ออัตโนมัติให้เรานะครับ อันนี้ก็คือเติมเงินนะครับยี่สิบเก้านะครับแถมติดการ์ดเปิดนะครับ เปิดเก็บอัตโนมัติ เดี๋ยวนะขอดูการ์ดก่อนมันคือการ์ดตัวไหน อ๋อการ์ดทองขั้นสูงโอเคการ์ดทองขั้นสูงสามสิบวันนะฮะ การ์ดทองขั้นสูงเดี๋ยวนะ ในร้านค้าเพชรมันมีปะมันอยู่เท่าไหร่วะ อ๋ออยู่ที่หนึ่งพันสอง เปิดฟังก์ชันเก็บติดตัวเพิ่มของขยายฟังก์ชันเก็บ โอเคแปลว่าถ้าจะเติม น้ำยาด้วยใช่ปะซื้อเปิดน้ำยาฟังก์ชันซื้อน้ำยาอัตโนมัติ น้ำยาอัตโนมัติอยู่ที่พันสองอันนี้คือแบบเออก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเหมือนกันนะ แพ็คนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนนะสามสิบวันพันสองตกอยู่วันละ หลายเพชรอยู่นะ ก็หลายเพชรอยู่ทุกทุกคนเออ อันนี้ก็จะเปิดในส่วนของ อ่าฟังก์ชันนะครับเก็บรวดเร็วฟังก์ชันนะครับในส่วนของอ่าร้านค้าติดตัว เออเปิดฟังก์ชันในส่วนของนะครับเออซื้อขายสองช่องก็คือช่องซื้อขายของเราอีกสองช่องอะไรประมาณนี้ แปลว่าน้ำยาไม่มีให้เรา จะต้องซื้อน้ำยาใส่เป้ไว้ค่อนข้างเปลืองตู้มากๆเลยนะครับเป้เต็มนี่บอกเลยว่าแย่จัด แล้วก็การ์ดทองตัวนี้ก็ถือว่าดีนะแต่พี่มีทองแต่พี่ซื้อใช้ดีกว่าเพราะว่ามันเพิ่งหมดทุกคนเพิ่งหมดวันนี้เลย นะ คือเพิ่งหมดวันนี้แล้วก็ความอิสระเรามันน้อยลงนะครับแต่ว่า ข้อดีก็คือพี่สามารถกดตรงคำว่าร้านค้าได้นะครับแล้วก็มีร้านค้าติดตัวให้พี่สามารถกดซื้อแบบเนี้ยอ่ากดซื้อได้เลยกดซื้อกดซื้อกดซื้ออย่างเงี้ย พี่สามารถแบบกดซื้อได้เลยเว้ยทุกคนนะไม่ต้องกลับไปคลังครับสามารถกดคลังได้นะกดเปิดคลังอะไร เอ็น พี ซี พวกเนี้ยนะ ความสะดวกสบายมันสามารถแบบว่าให้กดได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยพี่กดไม่ได้อ่าแปลว่าเราจะต้องมีการ์ดทองนะครับแอบแต่ว่าสิ่งที่ทำได้คือการเปิดร้านค้า อ่าการกดเปิดร้านค้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะซื้อน้ำยานะครับแต่ถ้าคนไหนที่ไม่มีการ์ดฟ้าเมื่อกี้มันจะต้องนะครับวาร์ปกลับไปยังเมืองเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับมันเป็นฟังก์ชันช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับอะไรประมาณนี้ มากินเวลากันไปเยอะแล้วครับสำหรับฟังก์ชันแรกนะครับมันค่อนข้างที่จะ ลึกลับซับซ้อนนะครับแล้วก็เยอะนะครับในส่วนของฟังก์ชันช่วยช่วยเหลือต่างๆเนาะ มาในส่วนถัดมานะครับก็คือแพ็คสี่สิบเก้าบาทนะครับหรือว่า หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ดอลเนาะ จะได้นะครับเหรียญมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็ในส่วนของอ่า ไอเทมถัดมานะครับก็จะมีในส่วนของการ์ดนะครับเนี่ยช่วยเพิ่มนะครับแอบ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เพชรเนาะมัน drop มานะครับอันนี้คือคูณหนึ่งนี่คือหนึ่งใบนะต่อหนึ่งใบครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบนะครับ อ่าผนึกเพชรวิญญาณอะไรพวกเนี้ยการ์ดหนึ่งใบอะไรประมาณเนี้ยคือมันช่วยให้พวกเพชรนะครับมัน drop เยอะขึ้นอะไรประมาณเนี้ยสำหรับคนไหนที่ อยากได้นะครับอ่าเพชรภูเพชรม่วงนะครับอ่าพวกผนึกต่างๆนะครับเอาไปตีบวกนะ การ์ดนี้ก็ช่วยเราได้ค่อนข้างดีนะครับอ่าเพิ่มโอกาสนะครับ สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว จี วี พี ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่สองบาทเท่านั้นเองตัว จี วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับแอบตรงนี้จะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งด้วยนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับเปิดตอนที่เราไปลง Devil นะครับจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามอนมันเยอะเราเจอมอนเยอะโอกาสที่ของพวกเนี้ยมันจะ drop นะมันมีโอกาสเยอะครับอ่าแต่ว่าถ้าเราไปตีแบบมอนแดงนะครับเป็นมอนแบบมอนทองมอน แดงหรือว่าคลิปต่างๆนะถามไอคลิปกองเว็บกองอ่ะอันนั้นก็ดีนะมันก็คือเจอมอนเยอะนะครับแต่ว่า Devil อ่ะมันคือมันเป็น monster อ่ะระดับสูงครับแล้วก็โอกาส drop มันค่อนข้างดีนะอ่ะไปลองทำกันดูได้ครับคนไหนที่อยากได้เพชรเยอะๆเนาะ อ่ะแล้วก็ ส่วนถัดมานะครับตรงนี้เขาไว้คูณ เอ็กซ์ พี เนาะซึ่งเอาไว้ประสานพวกอ่าคูณสองอะไรประมาณเนี่ยทำอ่าเสื้อทองทำอ่าตา Devil ทองอะไรประมาณเนี่ยครับเออเอาไว้แบบว่า คูณสองรอบอะไรประมาณเนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือซื้อได้จากโกปกติเลยนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าทองอะไรประมาณเนี่ยนะครับมีขายอยู่ข้างในนะคนไหนที่ไม่อยากเติมแพ็คก็ยังมีขายแยกครับ แต่ว่าเติมแพ็คก็จะได้ของพวกเนี้ยหลายอย่างนะครับก็ถือว่าคุ้มกว่าอย่างแน่นอนเลยแหละ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับแพ็คเก้าสิบเก้าบาทหรือว่า สองจุดเก้าเก้า ดอลเนาะตัวนี้ก็ได้นะครับม่วงสิบสองภูหกครับได้เหรียญมา สองหมื่น แล้วก็ได้อุปกรณ์นะครับอ่าวัสดุเนาะอัพประดับนะครับคนไหนที่ อยากอัพเลเวลประดับเยอะๆนะครับก็สามารถเก็บแพ็คนี้กันได้เลยนะครับ อืม อ่าแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับแพ็คนี้ก็อยู่เดี๋ยว อันนี้คือ เดี๋ยวพี่ขอคำนวณราคาก่อน อันนี้นะ สองจุดเก้าเก้า ดอลสี่สิบเก้า เก้าเก้าอันนี้น่าจะเป็นเก้าเก้าครับ เดี๋ยวพี่ขอเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อ๋อแพ็คนี้น่าจะเป็นสี่สิบเก้าเนาะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นอ่าเก้าเก้าครับนี่เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนาะอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ สองจุดเก้าเก้า ดอลนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสองเก้าเก้านะครับ ห้าจุดเก้าเก้า ดอลนะครับอ่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะในเรื่องของ rate ราคาเนาะอ่าถ้าเป็นเงินดอล ในส่วนนี้ก็จะได้นะครับวัสดุต่างๆเนาะอ่าเกี่ยวกับ เอส ดี ครับในเมืองข้ามเซิร์ฟก็มี drop นะครับคนไหนที่ ไม่อยากเติมไม่อยากได้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับสำหรับสายฟรีนะครับแอบแต่ว่าถ้าเป็นสายเติมน้อยอ่ะอยากเก็บนะครับไอเทมเพิ่มก็อ่ะทำให้เราโตเร็วยิ่งขึ้นเนาะแต่คนไหนที่เป็นสุลต่านผมเชื่อว่าเขากวดกระดานอย่างแน่นอนนะครับอ่ะในจุดนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงอ่ะสุลต่านนะครับแต่ว่า เราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของมือใหม่แล้วก็บุคคลที่เติมน้อยนะครับว่าเฮ้ยเติมตรงไหนจะคุ้มยังไงนะครับถ้าเราอยากได้ส่วนไหนก็ อ่ะจะเอาแพ็คไหนกันดีนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปใจความท้ายคลิปให้นะครับว่าจะเอาแพ็คไหนอะไรยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้คืออธิบายไปก่อนว่าเราได้อะไรบ้างแล้วก็ไอเทมมันทำอะไรได้บ้างเนาะ อ่ะไปกันต่อนะครับทุกคนนะแล้วก็คนไหนที่อยากอัพปีกนะครับเป็นอ่าตีบวกนะครับเป็นเลเวลถัดไปก็สามารถเก็บตรงนี้ได้นะครับสี่สิบชิ้นค่อนข้างเยอะนะอัพได้ประมาณหนึ่งครั้งครับอะไรประมาณนี้ในส่วนของ อ่าบวกไปแล้วยี่สิบบวกอ่ะมันก็ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับแล้วก็โอกาสแตกก็ค่อนข้างสูงนะครับควรจะมีไว้ประมาณร้อย ร้อยชิ้นร้อยห้าสิบชิ้นนะครับก่อนจะบวก กันแตกเนาะ อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่าอุปกรณ์นะครับอ่าคล้ายๆแบบลูกข่างเบเบดนะครับอ่าหรือว่าอ่างเปานะครับตรงนี้ก็คือการเอาไว้อัพนะครับประดับปกติเลยนะครับเอาไว้เลื่อนขั้นประดับของเรานั่นเองนะครับ จริงๆถ้าเรามีอ่าวัสดุนะครับในในส่วนของการแบบว่าอัพเลื่อนขั้นประดับอะ สมมติว่าเรามีสิบใช่ไหมแต่ว่าเลื่อนขั้นยี่สิบเราสามารถใช้อ่างเปาตัวเนี้ยยี่สิบแทนทดแทนได้ครับเออมันเอาไปทดแทนในส่วนของการเลื่อนขั้นประดับที่ขาดหายไปเนาะโอเคนะ แล้วก็นะครับในส่วนของแพ็คนะครับ สองเก้าเก้าอ่า แพ็คนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสองเก้าเก้าโอเค มันก็จะได้ในส่วนของอ่าวัสดุทูตครับอ่าตรงนี้สำคัญมากๆนะครับพี่ก็พยายามเก็บอยู่นะ อ่าแล้วก็ได้ส่วนของอ่า combo มาครับอ่าเดี๋ยวพี่จิ้มให้ดู อ่าก็คือใจ combo นะครับก็เอาไปอัพนะครับคนไหนที่ผ่าน quest combo แล้วนะครับตรงนี้ก็เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอกิจมันเปิดออกมาก่อนนะครับให้เราเนี่ย ไปเพิ่มค่าอ่าความแรงของ combo ต่างๆก็สามารถใช้ผลไม้ตัวเนี้ยไปอัพเพิ่มความแรงกันได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับได้เหรียญนะครับมาอัพสมาชิกอีก สามพัน ตรงนี้ก็ถือเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ อ่าแล้วก็ได้เหมือนเดิมเลยของอัพนะครับในส่วนของประดับห้าสิบชิ้นเนาะ และแพ็คสุดท้ายของเรานะครับอยู่ที่นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะหรือว่า สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลนะครับตรงนี้ก็ได้เพชรมา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ครับแล้วก็ได้หินมานะครับเอาไว้ทำเนาะประมาณยี่สิบเม็ดนะทุกคนนะสะสมหินตัวนี้ไว้ เนี่ย เราสามารถนะครับเอาไปประสานนะครับเออทำเป็นพวกอ่าอุปกรณ์เลเวลนะครับอ่าสมุดนะครับในส่วนของการอัพ skill เนาะเป็นเลเวลสี่เลเวลห้าอะไรต่างๆพวกเนี้ยก็สามารถที่จะ ค่อยๆเก็บไปก่อนก็ได้นะครับแต่ในเซิร์ฟเราก็มีขายอยู่ประมาณ ห้าหมื่น เหรียญนะต่ออาทิตย์นะครับคนไหนที่ใช้เหรียญแดงซื้อก็ได้นะครับเป็นสายฟรีเนาะ อ่าสายฟรีก็สามารถซื้อเหรียญแดงได้ครับแต่ว่าสายเติมก็จะโตเร็วหน่อยก็สามารถซื้อแพ็ครายวันได้ครับ อ่าแล้วก็ได้ขนนกเหมือนเดิมเลยนะครับอัพประดับนะครับแหมแพ็ครายวันก็จะเน้นในการนะครับตีบวกนะครับกับอัพประดับมากกว่านะครับเพราะว่าการโตเนี่ยอยู่ที่การตีบวกและใครตีบวกได้สูงนะครับการอัพประดับได้สูงๆเนี่ยก็จะสามารถ ผ่าน quest ได้ง่ายนะครับยืนบอสได้แล้วก็มีโอกาสได้ของดีแอบ และสิ่งที่สำคัญก็คือ damage มันจะจัดจ้านกว่าพวกสายฟรีนะครับตามลำดับไปแหละทุกคนนะปกติของเกม Strike เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อยู่แล้วนะครับสุลต่านก็คือพวกที่เติมมาเยอะนั่นแหละอ่า มันก็คุม map กันอยู่แล้วนะครับตามท้องเรื่องเลยแต่ว่า สายฟรีสายเติมน้อยที่ทำของเก่งๆหาของเก่งๆอ่ะก็มีโอกาสที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่นะ อ่าเพราะว่าเกมเซิร์ฟเนี้ยเท่าที่พี่ดูมาครับอ่ามันใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะ ใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะครับ อ่าไม่เหมือนแบบภาคที่พี่ผ่านมานะครับ อันนั้นคือมีเงินคือจบนะครับ แต่ภาคนี้คือต้องใช้ความสามารถด้วยเนาะ และนะครับสิ่งที่สำคัญในการเก็บสะสมแพ็ครายวันเนี่ยมันอยู่ที่หน้าโบนัสการซื้อขายด้วยครับ อ่าไม่ว่าเราจะเติม สิบเก้า บาทเติมเท่าไรก็ช่างเนาะมันก็จะสะสมในยอดตรงเนี้ยอ่าแล้วเราสามารถเลือกรับของพวกเนี้ยได้ฟรีๆไปเลยนะครับอ่าคนไหนที่ อ่าเติมมาถึงอ่ายอดสะสมนะครับ ก็สามารถกดรับได้เลยเนาะ อ่าและสิ่งที่สำคัญนะครับที่พี่จะสรุปเนาะว่าเราจะเอาแพ็คไหนกันดีนะครับมา ก่อนอื่นเลยเนาะไอแพ็คเนี่ยมันแจกฟรีอยู่แล้วใช่ไหมผมเชื่อว่าทุกคนต้องกดรับอยู่แล้วแหละไอหินอ่าออสนะครับฟรีๆโง่ๆอันเนี้ยอ่า พอเราได้มาเสร็จปั๊บแล้วก็ในส่วนของ แพ็คห้าเก้าเนี่ยเหมาะกับคนที่อ่า เหมาะกับคนที่อยากได้นะครับ ในส่วนของ เอ พี เพิ่มขึ้นเนาะ อ่าแน่นอนอ่ะผมแนะนำว่าทุกคนอ่ะควรเปิดแพ็คนี้ด้วยนะครับอ่าสิบเก้า บาทเนี่ยคุณจะได้ในส่วนของการอ่าเติมยอดสะสมด้วยนะครับอ่าในหน้านี้นะครับเขาบอกว่าเติมขั้นต่ำนะครับอ่า เท่าไหร่นะครับสิบเก้า บาทอะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็ต้องมาเติมกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะรับไอเทมตามแถวพวกนี้เลยนะครับรายวันนะ และนะครับเรามีโอกาสได้ของ rare ตั้งยี่สิบชิ้นนะครับ ได้แบบของดีมากเลยนะครับสมุดเลเวลห้าอะไรประมาณเนี้ยคือมันคุ้มค่าครับที่จะเติมนะครับในแพ็คพวกนี้เนาะ อ่า แนะนำทุกคนนะครับว่าสิบเก้า บาทเนาะและแพ็คอ่าในส่วนที่สองเนี่ยคือ คนไหนที่อยากได้ผนึกนะครับ หรือว่าพวกเพชรพวก orb ต่างๆ ที่ให้มัน drop มาเยอะๆครับเพิ่มโอกาส drop อีก สามสิบเปอร์คุณควรเปิดแพ็คนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่ซีเรียสเรื่องอ่าเพชรต่างๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับอ่าอ่ามาสรุปใจความมาเลยทุกคน และในส่วนถัดมานะครับแพ็คเนี่ยจะเป็นในส่วนของคนที่อยากตีบวกนะครับอ่าคนที่อยากตีบวกนะครับ ชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดประดับต่างๆ เนี่ย คุณควรที่จะหาแพ็คนี้เนาะแต่ว่าถ้าคนไหนที่ อ่าเปิดแพ็คนะครับ ในส่วนของการ์ดอะไรไปแล้วเนาะผมแนะนำว่าไม่ต้องเปิดเพิ่มก็ได้ครับ คุณเปิดอ่าแพ็คนี้มาแล้วนะครับ โอกาส drop เพชรพูเพชรม่วง ผนึกต่างๆครับ มันมีโอกาส drop เยอะแล้ว แปลว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้พวกเพชรนะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยไม่ต้องเปิดเพิ่มก็ได้นะครับ ให้เสียเงินเนาะ แต่ถ้าเงินเหลืออยากได้อยากจัดนะไม่ขัดครับ ไม่เป็นไรตัวนี้เปิดต่อได้ครับ มาต่อเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่า เอส ดี นะครับ ตัวนี้ drop จากอ่าบอสไอ้บอส map ข้ามเซิร์ฟนะครับ มีนะตัวแดงอ่ะ เราไปหากันได้ครับมาหาตี้ไปนะครับอ่าดีกว่านะครับ ไปคนเดียวอาจจะโดนกระทืบได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับคนที่นะครับ อยากอัพปีกเนาะอ่าแพ็คเนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่อยากอัพปีกและ อ่าอยากตีบวกปีกนะครับแพ็คเนี่ยจะช่วยคุณได้นะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องสะสมค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อย เพราะว่า สี่สิบ ชิ้น อย่างเช่นมันมันใช้ สามสิบเจ็ด ชิ้นอ่ะคุณตีแตกไปเนี่ยคุณหน้าซีดเลยนะอ่าควรมีสักประมาณร้อยชิ้นร้อยห้าสิบชิ้นเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ครับ เวลามันแตกปุ๊บเราจะได้ตีบวกให้มันกลับมาคืนได้อะไรประมาณเนี้ย และในส่วนสำคัญมากๆที่สุดเลยนะครับคือแพ็คนี้นะครับ แปดจุดเก้าเก้า นะครับหรือว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับตัวนี้มันช่วยคูณประสานชุดทูตได้นะครับ ชุดทูตนะครับมีความสำคัญมากนะครับถ้าย้อนดูที่ผมเคยลงไว้นะครับอ่ามันช่วยให้เราเป็นอมตะแล้วก็ regen เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากการตายเนาะ อ่าแล้วก็ได้ในส่วนของนะครับอ่าหัวใจ combo นะครับได้เหรียญอัพสมาชิกด้วย สามพัน นะครับไม่ต้องใช้อ่าโกอัพนะครับมีเหรียญให้เราอัพ สามพัน แล้วก็ที่เหลือก็ใช้เหรียญแดงปกติเลยหรือว่าจะอัดทองโกก็ได้นะครับถ้าเงินเหลือ อ่าได้อัพประดับด้วยนะครับแล้วก็ แพ็คสุดท้ายห้าร้อยบาทนะครับหรือว่าสี่เก้าเก้านั่นแหละอ่าได้เพชรนะครับมา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับได้เหรียญสะสมมานะครับเพื่อที่ทำสมุดขั้นสี่ขั้นห้าต่อไปนะครับแล้วก็ได้ขนปีกมาเล็กน้อยนะครับอ่าแพ็คเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการ อ่าเก็บเพชรครับมีเพชรใช้นะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่าหินเนาะที่จะทำนะครับสมุดอ่าเลเวลถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับแพ็คอ่าแต่ละจุดแต่ละเป้าหมายคือแตกต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าเราต้องการอ่าสิ่งไหนนะครับที่มันตอบโจทย์เราเราเราก็ควรแบบว่าให้เลือกแพ็คนั้นดีกว่านะทุกคนนะแต่ถ้าคนไหนเงินเหลือเนี่ยคือผมแบบไม่อยากพูดถึงเขาเลยจะกวดก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะ อ่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนไหนที่เติมคูปองนะครับเติมอ่า เพชรปกติพวกเนี้ยมันไม่นับรวมในยอดนะครับอ่าสะสมโบนัสตรงนี้นะครับซึ่งผมได้บอกหลายคลิปแล้วเนาะ มันเลยจำเป็นว่าคนไหนที่อยากมีเพชรใช้ครับคุณก็ต้องแบบว่าไปเติมแพ็คนะครับอ่าห้าไอ้ห้าร้อยอ่ะสี่เก้าเก้าอ่ะเนี่ยมันจะมีนะครับเพชรใช้นะครับอาจจะเอาเพชรไปซื้อเหรียญเอาเพชรไปทำกิจต่างๆในที่คุณแบบอยากใช้กันเลยอะไรประมาณเนี้ยถ้าคุณไปเติมแพ็คนอกที่เป็นปองเป็นเติมเงินอ่ะมันไม่ได้ยอดสะสมนะครับอาจจะเสียเปรียบนะครับระบบนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนไหนที่ตอบโจทย์กับแพ็คไหนนะครับก็สามารถดึงแพ็คนั้นได้เลยนะครับอันนี้ก็ เป็นนะครับสาระแนวทางให้กับมือใหม่แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับอ่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับอัพ เนาะแล้วก็พี่อาร์มเนี่ยลงคลิปทุกวันนะครับเวลาประมาณสี่ทุ่มนะอ่าก็ฝากติดตามกันด้วยครับนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ครับ คนไหนที่นะครับอ่ามีสาระดีๆนะครับที่อยากจะแชร์ที่อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้ช่องได้ครับแล้วผมจะเอาไปลองใช้ไปลอง test ดูก่อนครับแล้วก็ได้เรื่องยังไงนะครับมีผลประโยชน์นะครับหรือว่าเฮ้ยมีสาระดีก็จะเอามาแชร์นะครับให้นะครับแล้วก็อาจจะขึ้นชื่ออ่าคนที่นะครับแนะนำสาระด้วยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ายกยอดเครดิตให้เลยอะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ